สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าลาวพัฒนาวันที่ เจ็ด เดือนหกจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเดือนมิถุนายนจ้ามื้อนี้วันศุกร์ กะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชมลาวพัฒนาของวันศุกร์วันที่เจ็ดเดือนหกมื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ห้าวันพุธที่ผ่านมากันก่อนจ้าสำหรับแนวทางของเฮาเนาะให้ตัวใดไปแน่จ้าลาวพัฒนางวดก่อนก็เพื่อสิได้เข้าใจกันจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่เข้าใจก็คือสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้า สำหรับลาวพัฒนาวันพุธวันที่ห้าเดือนหกที่ผ่านมาจ้ะ สำหรับสูตรเด่นให้เด่นวิ่งรูดไปที่หนึ่งและเก้า หนึ่งเก้าวิ่งรูดจะสำหรับผลจ้าหกตัวคือ เจ็ดหกหนึ่งสี่เก้าสาม สำหรับรางหกตัวคือเจ็ดหกอันนี้รางหกตัวนี่ของเราผ่านไปเนาะ สำหรับรางทั่วไปจ้าสุดสี่ตัวนั่นเองคือหนึ่งสี่อ่าหนึ่งสี่แนวทางของเฮามา ตรงๆบ่ต้องกลับจ้าหนึ่งสี่อยู่ในชุดเด่นจ้ามาตรงๆเน้นผิดตัวจ้า เน้นหนึ่งห้ากับหนึ่งหกหวดนี่มาหนึ่งสี่ สำหรับล่าง เด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งมา สำหรับสามตัวบนจ้าสี่เก้าสามสองตัวบนคือเก้าสามโอ้โหโพดโพบักโมบักแตงเด้ง สำหรับลาวพัฒนาเมื่อนี่เด้งเต็มเต็มบนล่างจ้ะสำหรับเก้าสามของเฮาก็คือมาตรงตรง ตัวเน้นเต็มเต็มตรงตรงเด่น เก้าวิ่งรูด เก้ามา สำหรับสูตรสามตัวนี่ ถือว่าเสียดไปนิดเดียวนะจ๊ะอ่าสูตรสูตรแรกเนาะแอดจะให้ศูนย์เก้าสี่เนาะจ้ะเข้ามาสี่เก้าสามเนาะจ้ะโอ้โหถ้าเป็นสามนี่คือ สามตัวตัวอยู่เด้อนี่ อันนี้ก็คือมาสามเก้าแปดซะเนาะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของแอดจอยวันที่ห้าถือว่าแอดจอยจับดักไว้ทุกทาง สูตรเด่นนี่คือหนึ่งกับเก้าสูตรกันของเฮามีสามจะเข้ามาเก้าสามบนอ่าสูตรกันของแอดจอยก็มีสามแต่ว่าจับหายสามสี่สามห้าสามแปดเพราะว่าสามเก้าเก้าสามอยู่ชุดเด่นแล้วเนาะอ่านี่คือผลสรุปลาวพัฒนาของวันที่ห้า วันพุธตามนี้เลยจ้ะยินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแนวทางลาวพัฒนากับแอดจอยได้มื้อนี้เนาะจ้ะก็ยินดีกับคนที่ตามจ้ะโอ้โหเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์ บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะจ้ะโอ้โหสำหรับลาวพัฒนาวันที่วันที่สามนี่วันจันทร์นี่ หนึ่งยังอยู่เนาะจ้ะวันจันทร์นี่มาหนึ่งสามบนมาเก้าเก้า แนวทางของวันที่ห้านี่คือคำนวณยังติดหนึ่งติดเก้ามาครบเบิดเลยมันจะทั้งหนึ่ง ทั้งหนึ่งเก้าอ่าทั้งเก้าสามหนึ่งสี่สำหรับวันที่สามนี่แอดจอยเน้นหนึ่งสี่ เน้นหนึ่งสี่เข้ามาหนึ่งสาม วันที่ห้าเน้นหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งหกเข้ามาหนึ่งสี่สำหรับตัวเน้นนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะอ่าแต่สำหรับบนนี่คือมาเน้นๆกันเลยทีเดียว แต่ว่าหนึ่งสี่ล่างนี่ เน้นบ่ถึงตัวเนาะ โอเคตามนี้เลยจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ตามกันต่อลุ้นกันต่อจ้ากับแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันศุกร์วันที่เจ็ดอาจังได้ก็อยากให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้าแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณมีเข้าแล้วก็มีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้ะเอจอยก็คำนวณให้ไปตามสูตรและก็อยากนำมาแบ่งปันจ้า ถ้ามักถ้าชอบก็จังคอยตามเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะ ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆคืออย่าลืมกดกระดิ่งไว้รอเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะ สำหรับวันนี้ให้ไปที่เด่น สองกับสี่วิ่งลูดจ้ะสำหรับสุดเด่น สายวิ่งสายลูดของเฮาวันที่ห้าก็ถือว่าเด้งๆกันเลยทีเดียวเราจะทั้งบนทั้งล่างจ้ะ ทั้งเจาะทั้งโหลดสำหรับสายวิ่งสายลูดของเฮาจ้ะมื้อนี้มักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปวิ่งไปลูดได้จะเด่นวิ่งลูดอยู่สองตัวสองกับสี่ จับคู่เด่นสองวิ่งลูดสองมี สองสาม สองสี่ สองห้า สอง หก สองเจ็ด สำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่จับคู่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ตามด้วยสี่เก้า อ่าสำหรับตัวกันจ้าห้าหกอย่าลืมเบิ่งชุดกันด้วยเด้อจ้าบางเถื่อบางครั้งชุดกันของแอดจอยกะปังคือกัน ห้าเจ็ดชุดกันแอดจอยจำให้แค่แปะสามคู่จ้า ห้าหกห้าเจ็ดตามด้วยห้าแปดอ่านี่คือชุดกัน สำหรับสามตัวบนจ้า สองห้าเก้า สองสี่แปด สี่สองห้า สี่สองหก อ่า สำหรับตัวเน้นจ้าลาวพัฒนาวันนี้สามตัวขอเน้นไปที่ สี่สองห้าสี่สองหกอ่ะสี่สองหก สองห้าเก้ากั้นเน้นไปที่ห้าแปด สำหรับสุดเด่นเด่นสี่วิรุธสี่ขอเน้นไปที่สี่หก สี่เจ็ด สองหก ตามด้วยสอง ห้าจ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาแนวทางของเฮามื้อนี้คือตามนี่เลยจ้า มักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้จดไว้แค่ไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า